สวัสดีเด้อสุภูสุ
ต้อนรับท่านนะคะ ค่ะทุกท่านคะขณะนี้นะคะ ท่านรองนายกรัฐมนตรีนะคะและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะคะท่านธีรพันธ์สารีรัฐวิภาคนะคะได้เดินทางมาถึงบริเวณงานของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ
ขาวๆแมนเลยหัว
ค่ะขณะนี้นะคะ รองนายกรัฐมนตรีนะคะได้เดินทางเข้ามาในบริเวณงานแล้วนะคะ ที่ ท่านสังเกตได้นะคะว่าทางหัวหน้าผู้เกียรตินะคะ รอเรือนะคะที่ แขกบ้านแขกเมืองนะคะ รองนายกรัฐมนตรีนะคะได้มาที่บ้านทุ่งสวรรค์นะคะตำบลท่าศิลาอำเภอส่องดาวของเรานะคะ ค่ะ ผู้บริหารท้องถิ่นนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้บริการโรงเรียนนะคะแล้วก็ทีมปกครองนะคะที่มารอต้อนรับท่านรองนายกรัฐมนตรีนะคะ ชูพงศ์นะคะมารอต้อนรับท่านตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ รัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ดิฉันนันทพัฒน์พราชผู้ช่วยนักพัฒนาชุมชนเทศบาลตำบลท่าศิลารู้สึกดีใจและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ทำหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ ในนามชาวตำบลท่าศิลา ขอต้อนรับท่าน รองนายกรัฐมนตรี และคณะค่ะ ลำดับต่อไปนะคะในโอกาสนี้เรียนเชิญท่านนายอำเภอส่องดาว นายวิชาญดาทุมมาได้กล่าวต้อนรับและรายงานสถานการณ์ในพื้นที่อำเภอส่องดาวเรียนเชิญค่ะ
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ตามที่อำเภอสองดาวได้รับการประสานงานจากจังหวัดสกลนคร ในการกำหนดเดินทางมากำกับและติดตามการปฏิบัติราชการ ติดตามงานตามนโยบายของทางรัฐบาลในเขตพื้นที่ตรวจราชการที่ สิบเอ็ด ของท่านรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน โดยมีกำหนดการเยี่ยมชมโครงการนำนวัตกรรม ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประชาชนชาวอำเภอสองดาว รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านให้เกียรติได้มาเยี่ยมชมโครงการ โครงการนำนวัตกรรมยางพาราและพลาสติกมาสกัดเป็นน้ำมัน ซึ่งถือเป็นภูมิปัญญาในการพัฒนาด้านนวัตกรรม ของบุคคลในท้องถิ่น และใช้ประโยชน์จากสิ่งที่มีในท้องถิ่น ให้เกิดประสิทธิภาพ สภาพทั่วไปของอำเภอสองดาวมีพื้นที่จำนวน สามร้อยสิบเจ็ด ตารางกิโลเมตร มีการปกครองอยู่ทั้งหมด สี่ ตำบล สี่สิบหก หมู่บ้าน มีประชากรรวมทั้งสิ้น สามหมื่นสี่พันห้าร้อย คน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ซึ่งส่วนหนึ่งก็คือยางพารา เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนานวัตกรรมในโครงการนี้ ที่ผ่านงานในพื้นที่ที่เกี่ยวข้อง ในการสนับสนุนภูมิปัญญาของพี่น้องชาวอำเภอสองดาวในหลายพื้นที่ ก่อให้เกิดสินค้าที่เป็นอัตลักษณ์ในพื้นที่ อย่างเช่นการทอผ้า การจักสาน สำหรับการปฏิบัติราชการและดำเนินนโยบายของรัฐบาลเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน สุดท้ายนี้ กับผมในนาม ของอำเภอสองดาว ชาวพี่น้องอำเภอสองดาว ขอต้อนรับท่านรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ท่านพีรพันธ์ สาลีรัฐวิภาคและคณะ และได้โปรดกรุณาเสียสละเพื่อเยี่ยมชมโครงการ และรับฟังการบรรยายสรุปในการปฏิบัติงานของผู้ที่ดำเนินโครงการ และกล่าวเปิดในวันนี้ขอกราบขอบคุณครับ
และพลาสติกสกัดเป็นน้ำมัน โดยผู้สร้างนวัตกรรม นายทวีชัยไกรดวง จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร สาขานวัตกรรมและคอมพิวเตอร์ศึกษา ปัจจุบันเป็นครูอัตราจ้างที่โรงเรียนบ่อน้อยประชาสรรค์ตำบลเชียงยืน อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี นายทวีชัยชอบในการคิดค้นประดิษฐ์สิ่งใหม่ๆ เป็นครูผู้ฝึกสอนแข่งขันการบินโดรนอัตโนมัติแบบไร้คนขับ ได้รางวัลที่หนึ่งชนะเลิศของประเทศไทย ส่งนักเรียนเข้าแข่งขันหุ่นยนต์ ระดับภาคได้อันดับหนึ่งถึงสี่รายการ เป็นครูผู้มีสถิติในการส่งนักเรียนเข้าแข่งขันหุ่นยนต์ ได้รางวัลมากที่สุดในระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือติดต่อกัน หก ปีซ้อน เป็นผู้ควบคุมหุ่นยนต์ เป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งขันที่เขตปกครองพิเศษฮ่องกง และได้รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง จนผลงานล่าสุด เป็นความภาคภูมิใจของนายทวีไกรดวง คือการสกัดยางพาราและพลาสติกเป็นน้ำมัน ซึ่งนายทวีชัยไกรดวงจะได้นำเสนอเป็นลำดับต่อไปค่ะ
รัฐมนตรีนะครับ ผมนายทวีชัยไกรดวงชื่อเล่นชื่อคุณครูเอ็มนะครับพ่อแม่ตั้งให้ แต่ว่าโลกออนไลน์นะครับ ติดตามเขาจะเรียกว่าครูน้อยเพราะใช้ชื่อว่าครูน้อยทวีชัยนะครับ จะเรียกติดหูมาเรื่อยๆนะครับ ก่อนที่จะเกิดมาเป็นเรื่องนี้นะครับ ผมขอกล่าวนำเรื่องของตัวเองก่อนว่า ผมไม่ใช่คนรวยนะครับอาอยู่ในครอบครัวที่ปานกลางนะครับ แต่ชอบในเกี่ยวกับการประดิษฐ์อะไรหลายอย่าง จนความรู้ตกผลึกนะครับ ก่อนที่จะเกิดมาเป็นเรื่องนี้นะครับ มีสตอรี่อยู่ว่านะครับ อยู่ที่โรงเรียนนะครับ ตอนป สาม เกือบเอาชีวิตไม่รอดเพราะแก๊สเพราะว่าเราได้ทดสอบเรื่องแก๊สต่างๆอยู่ที่โรงเรียนเราก็มาต่อยอดที่บ้าน ปรากฏว่าแก๊สระเบิดใส่หน้า จากวันนั้นเป็นต้นมาผมจะกลัวแก๊สไม่กล้าเปิดเตาแก๊สจนเรียนจบมหาลัยมาสามปี ก็ยังไม่กล้าเปิดแก๊สมีวันหนึ่งนะครับ ออยากเปิดแก๊สเป็นก็เลยให้เพื่อนครูสอน เพื่อนครูก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวสอนแต่ว่าไม่มีหม้อกระทะนะ มองไปเห็นเครื่องกรองน้ำที่อยู่ข้างโรงเรียนครับ ก็เลยพากันเอาหัวจุดแก๊สเข้าไปเผา เกิดจากความสังเกตของตัวเองว่าไม่นานปุ๊บเผาไปแล้วจะมีหยดน้ำที่ไหลออกมาจากช่องที่เขาปิดไม่สนิทในเครื่อง ก็เลยต่อยอดว่าอันนี้คืออะไร ก็เลยเอามาดมดู นี่คือกลิ่นของน้ำมัน ก็เลยไปศึกษาหาข้อมูลว่า น้ำมันมันเกิดจากขยะได้ยังไง มันมีข้อมูลอยู่ทั่วโลกอยู่แล้วครับว่ามีเครื่องกลั่นขยะเป็นน้ำมัน อ่า เมื่อมีอยู่ในโลกอยู่แล้ว แต่ว่าเราจะทำเหมือนกับเขามันไม่ได้ การเดินทางไปที่โรงเรียนผมสังเกตว่าจะมีต้นยางเต็มไปหมด อ่า จากสกลนครไปถึงอุดรธานี